สวัสดีครับ FC อู่รุ่งรวินครับผม มื้อนี้จัดเตรียมสาลี่พ่วงนะครับ ขนาดความยาว 3 เมตรนะครับ เป็นล้อเดี่ยวนะครับ ออกส่งอำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนี้เป็นสีส้มคือเก่าครับ เป็นรถสเปคเก่านะครับ กับคันที่แล้วนะครับ ใส่กระทะขอบ 16 คือกันนะครับ แต่ว่าฝาข้างตัวนี้ปกตินะครับ สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ของอู่รุ่งรวินนะครับ เว้นแต่ลูกค้าที่สั่งนอกเหนือนะครับ ความกว้างอยู่เมตร 75 นะครับ ความสูงอยู่ 1 เมตรนะครับ เปิดได้สามด้านคือกันครับผม ราวบนถอดได้ครับ ด้านหน้าก็สิมีบันไดนะครับ มีขาตั้งคือเก่านะครับ เป็นมาตรฐานของอู่เฮานะครับ ฝากเบอร์โทรร้าน เบอร์โทรอู่นะครับ 0960120878 นะครับ งานเชื่อมงานดามก็คือเก่านะครับ มาตรฐานแข็งแรงครับ ด้วยเหล็กหนานะครับ งานเชื่อมที่ละเอียดนะครับ การกอดนะครับ ตาไก่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับ 0960120878 นะครับ สาลี่พ่วงนะครับ กระบะปลูกมัน ผานขุดมันนะครับ หรืออุปกรณ์การเกษตรอย่างอื่นก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาปรึกษามาสอบถามนะครับ เรื่องราคงราคากะมันก็แล้วแต่นะครับ ที่เฮาสิตกลงกันนะครับ ลูกค้าต้องการสเปคแบบใดจั่งใดคันใดก็โทรเข้ามาสอบถามเอานะครับ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้ลงไปในคลิปนะครับ เพราะว่ารถนี่มันเฮ็ดได้หลายราคานะครับ บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดราคาเดียว คันราคามาตรฐานมันก็ลูกค้าก็บ่คือกันนะครับ การใช้งานนะครับ เพื่อลูกค้าต้องการเพิ่มเติมหม่องหั้นหม่องนี้ก็สะดวกนะครับ ก็คือคุยกันนะครับ โทรมาคุยกันนะครับ รายละเอียด หรือเข้ามาที่ร้านก็ยินดีนะครับ เข้ามาเบิ่งชิ้นงาน งานเชื่อมนะครับ ว่าเป็นจั่งใดของเฮานะครับ งานเก็บสีเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้ถึงอำเภอพลนะครับ สิออกเดินทางให้เพิ่นมื้ออื่นเช้านะครับ แต่เช้านะครับ ต่อไปก็สิเป็นเขาสวนกวางนะครับ แล้วก็ดอนตาลนะครับ มุกดาหารนะครับ แต่ว่าน่าสิเป็นดั้มมือนะครับ ดั้มมือทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวสิรีวิวภายหลังนะครับ รีวิวงานเชื่อมนะครับ การตั้งโครงตั้งหยังเป็นจั่งใดนะครับ ของดั้มมือนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ